ทุกคนวันนี้วันดีวันนี้มาดูคลองคลองส่งน้ำคลองชลประทานสำหรับชาวนานาปรังที่อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา วันนี้พาแอดมินมาด้วย วันนี้พาแอดมินน้อยมาด้วย พามาดูเอ่อท้องไร่ท้องนาท้องไร่ท้องนาวิถีชนบท เดี๋ยวเจอ เจอเพื่อนบ้านคนรู้จักกันทักทายผ่านกันไปผ่านกันมานี่แหละครับ ผมวิถีเอ่อต่างจังหวัด รู้จักกันแทบทุกคนไม่รู้จักทักกันไว้ก่อน อันนี้น้ำน้ำจากคลองชลประทาน เออนี่นะทุกคนไหลมามันจะไหลโอ้ โหน้ำก็ดีมากเลย นี่นาน้ำสำหรับทำนาปรังนะแต่คนที่ทำนาปีเขาก็เริ่มกันและเด้อเริ่มกันแล้วแต่ปีนี้ เดินดูคลองเนี่ยน้ำไหลโจกๆอยู่ทางโน้นเลย เสียงน้ำไหลแรงมาก เออแถบนี้เขาน้ำเขาดีนะนาฝั่งนี้แต่ น้ำดีหมายถึงว่าเป็นน้ำที่มาปล่อยมาจากเอ่อชลประทานนะแล้วก็เอาน้ำกั้น แต่ละบ้านแต่ละเขาจะมี เอ่ออันเนี้ยกระสอบกระสอบทรายนะจะเป็นกระสอบทรายหรือกระสอบดินนี่แหละเขากั้นน้ำไม่ให้ให้เพื่อที่จะให้ไหลเข้าเข้านา เข้านามันจะมีคลองคลองไอ้ ผ่านไปทางนู้น โอ้ตรงนี้ดีจังเลยมีอันนะมีน้ำไหลเข้ามา เอ่อตรงตรงบ่อ เออเนี่ย ดีเหมือนกันเนาะ คนแถบนี้ก็ทำงานปีทำนาปีละสองครั้งเลยนะขยันขยันมีน้ำด้วย แต่อย่างว่าแหละบางทีก็ต้องแบบ แล้วก็ เอาน้ำกันนะนะเอาน้ำกัน ใครอยู่เหนือใครอยู่ต้นน้ำก็ได้น้ำเยอะหน่อยใครอยู่ใต้ ใต้น้ำก็ได้น้ำหน่อยกว่าจะน้ำจะเต็ม พอ มันเต็มแล้วถึงจะล้นอ่า นี่แหละครับ วิถีชาวนา วิถีชุมชน ทำไร่ไถนา แต่ละปีก็ขึ้นอยู่กับเอ่อเอ่อราคาพืชผล ทางเกษตรทางเกษตร ถูกบ้างแพงบ้าง ถ้าปีไหนแพงก็ดีดีใจดีใจ นั่นนะแอดมินก็ยืนหลบร่มอยู่โน่นนะทุกคน โอ้ดูวิวสวยๆเด้อดูวิวสวยๆ ทางอีสานก็เรียกว่าตรงนี้เถียงนาเนาะทางเหนือเขาเรียก เรียกกระท่อมมั้ง เรียกกระต๊อบ โอ้ โอ้นี่ต้นอะไรนี่เอ่ยน่าจะกินได้อยู่นะเนี่ยโอ้ขอเจ้าของนาเขาไม่มาด้วยก็เออต้นมันคล้ายๆต้นอีลุม โอเคขอบคุณมากลูก โอเคพามาเที่ยวชมท้องไร่ท้องนานาปลังที่อำเภอแม่ใจขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ พามาเที่ยว <chuckles>